สวัสดีครับ พี่น้องยุวกาชาดและผู้ที่สนใจการจัดกิจกรรมทุกท่านครับ คลิปที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมยุวกาชาดผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งได้แก่การประกวดการออกแบบโปสเตอร์ การประกวดวาดภาพ การจัดกิจกรรมหลักและกิจกรรมพิเศษของยุวกาชาด ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมกาชาดและก็ยุวกาชาดนะครับ กิจกรรมสุขภาพ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมสัมพันธภาพและความเข้าใจอันดี และกิจกรรมพิเศษยุวกาชาด ซึ่งทั้งเจ็ดกิจกรรมมีการออกแบบการเรียนรู้ให้ครูผู้สอน และผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมในสถานศึกษาได้สำหรับการจัดกิจกรรมออนไลน์ในปีนี้ เน้นให้ครูผู้สอนเข้ามามีบทบาทและมีส่วนร่วมในการเรียนรู้การจัดกิจกรรม หลังจากนั้นก็สามารถนำไปขยายผลให้กับผู้เรียน สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ การเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ในครั้งนี้เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ทั้งเจ็ดกิจกรรม ตามความต้องการของผู้สอนและผู้ที่สนใจ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลาในห้วงนี้ สิบสอง วัน สำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมภายในห้วงเวลา สิบสอง วันนี้ มีสิทธิ์ที่จะรับการประเมินความรู้เพื่อขอรับเกียรติบัตรผ่านระบบออนไลน์ได้ แต่ว่าเมื่อพ้นกำหนด สิบสอง วันนี้ไปแล้วนะครับ กิจกรรมก็ยังคงอยู่อยู่ในระบบออนไลน์ เพื่อเป็นประโยชน์การเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอขอบคุณทุกฝ่ายในการสร้างการเรียนรู้ของยุวกาชาดในครั้งนี้ และขอเชิญชวนพี่น้องยุวกาชาดและผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมยุวกาชาดผ่านระบบออนไลน์ งานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยสาม ปีร่วมใจ สร้างสรรค์ยุวกาชาดไทยให้ครบถ้วนทั้งเจ็ดกิจกรรมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกยุวกาชาดทุกคนทั่วประเทศด้วยนะครับ กระผมนายวุฒิศักดิ์จ้องสาระนะครับ หรือครูเบนซ์นะครับ และนางสาวอังคณาสุขเอี่ยมนะครับ หรือครูตั๊กนะครับ พวกเราสองคนนะครับ เป็นผู้บังคับบัญชายุวกาชาดจากโรงเรียนวิสุทธิกษัตรี วันนี้นะครับ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินกิจกรรมออนไลน์นะครับ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยสาม ปี ร่วมใจสร้างสรรค์ยุวกาชาดไทยครับ
ค่ะสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ โดยสำนักการลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนนะคะ ร่วมกับภาคีเครือข่ายยุวกาชาดค่ะ ร่วมกันจัดงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยในปีนี้นะคะ จัดกิจกรรมในรูปแบบออนไซต์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามศุภชลาศัยค่ะ โดยหมู่ยุวกาชาดโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีนะคะ ได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งมี สอง กิจกรรมด้วยกันค่ะ ได้แก่
หนึ่ง การประกวดการออกแบบโปสเตอร์เพื่อการประชาสัมพันธ์ สอง การศึกษาหลักการการออกแบบ และทำแบบประเมินเพื่อรับเกียรติบัตรการเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมที่หนึ่งนะครับ การประกวดออกแบบโปสเตอร์เพื่อการประชาสัมพันธ์ สมาชิกยุวกาชาดทุกคนนะครับ สามารถศึกษาหลักเกณฑ์และรายละเอียด ดัง คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในตอนนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ซึ่งหัวข้อในการประกวดออกแบบโปสเตอร์เพื่อการประชาสัมพันธ์มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ สมาชิกยุวกาชาดระดับ สอง นั่นคือ ป สี่ ถึง ป หก นะคะ ภายใต้หัวข้อการทำความเคารพของยุวกาชาดค่ะ สอง สมาชิกยุวกาชาดระดับ สาม นะคะ นั่นคือ ม หนึ่ง ถึง ม สาม นะคะ ภายใต้หัวข้อ การจัดพิธีเข้าประจำหมู่ค่ะ
สาม สมาชิกยุวกาชาดระดับ สี่ ม สี่ ถึง ม หก และอาสายุวกาชาดครับ ภายใต้หัวข้อการบริการ ขั้นตอนในการสมัครมีดังนี้ หนึ่ง สมาชิกยุวกาชาดและอาสายุวกาชาดนะครับ ออกแบบผลงานด้วยตนเอง สอง ดาวน์โหลดใบรับรองผลงานผ่าน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเวลานี้ และให้ผู้บริหารศึกษาเป็นผู้รับรองผลงาน สาม ส่งผลงานมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วิสุทธิ์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ Facebook Fanpage โรงเรียนวิสุทธิกษัตรีสมุทรปราการครับ
ค่ะ ซึ่งจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม จนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และจะประกาศผลการประกวดนะคะ ที่หน้า Facebook Fanpage สทสามร้อยหกสิบ องศา ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
และกิจกรรมที่สองนะครับ กิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการออกแบบนะครับ โดยในกิจกรรมนี้นะครับ สมาชิกยุวกาชาดทุกคนนะครับ สามารถรับเกียรติบัตรออนไลน์ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่สมาชิกยุวกาชาดทุกคนนะครับ เข้ารับชมวิดีโอเรื่องหลักการการออกแบบนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปรับชมวิดีโอได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมครูไพรัตน์แดงเพชร ปัจจุบันเป็น ข้าราชการบำนาญในสายศิลปะ ได้มีโอกาส เข้าไปมีส่วนร่วมในการ เป็นคณะกรรมการ ของการดำเนินการจัดให้มีการประกวดออกแบบภาพโปสเตอร์ดิจิตอล เป็นเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับ กิจกรรมการประกวดออกแบบภาพโปสเตอร์ดิจิตอลนะครับดำเนินการมาหลายปี ซึ่งแต่ละปีก็จะมีข้อมูลที่น่าสนใจเก็บรวบรวมเอาไว้ ซึ่งวันนี้ผมจะได้นำเสนอเป็นเพื่อเป็นประโยชน์นะให้กับ ทางโรงเรียนทางคณะครู ทางคณะนักเรียน ทางคณะสมาชิกยุวกาชาดที่จะเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้นะครับ มันคงไม่ใช่เป็น เอ่อ เรื่องราวที่เป็นวิชาการ แต่จะนำเสนอข้อมูลในแง่มุมของ เอ่อ ภาพรวมส่วนใหญ่ที่คณะกรรมการ ผู้ตัดสิน ผู้ดำเนินการได้ร่วมกันคิดวิเคราะห์ แล้วก็เก็บรวบรวมไว้เป็นพื้นฐานในการที่จะ พัฒนางานต่อๆไปในปีต่อๆไปนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็เป็นในเรื่องของเอ่อการจัดองค์ประกอบศิลปะครับ ทำให้ผู้รับชมสามารถสื่อสาร เรื่องราวได้ตรงประเด็น การจัดองค์ประกอบศิลปะจะมีความสำคัญมาก แต่เนื้อโดยเนื้อหาลึกๆเชิงลึกลงไปนะครับ อันนี้ ทุกโรงเรียนทุกคนสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ จะไม่ขอพูดไว้หน้าที่นี้นะครับ ประเด็นต่อมาครับ ประเด็นในเรื่องที่จะนำมา แลกเปลี่ยนวันนี้ก็คือเรื่องของ ทริคต่างๆที่จะนำที่จะทำให้ สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็เข้าตากรรมการ ประเด็นแรกจะเป็นเรื่องของเนื้อหาผลงานนะครับ เนื้อหาที่อยู่ในภาพควรจะสอดคล้องหรือตรงกับเนื้อหาที่ทางคณะกรรมการได้ ระบุเอาไว้นะครับ ซึ่งยุวกาชาดแต่ละระดับก็จะได้รับเนื้อหาที่แตกต่างกัน อันนี้ต้องคำนึงถึงมากๆนะครับ ข้อต่อไปก็คือเรื่องของ ลักษณะของภาพที่นำมาประกอบ บางทีนำมาจากหลายแหล่ง และนำมาประกอบกัน สิ่งที่เห็นก็คือลักษณะของความละเอียดของภาพ หรือเม็ดสีของภาพที่เรียกว่าเกรนภาพ มันจะไม่ไม่เหมือนกัน จะทำให้ภาพขาดความสมบูรณ์มากเช่นเดียวกัน อันนี้ต้องระวังนะครับ และที่สำคัญที่เป็นปัญหามากๆทุกปี แล้วก็เป็นปัญหาเกือบๆทุกโรงเรียนคือการย่อขยายภาพครับ ทุกครั้งที่ย่อขยายบางทีความรีบ ความความกังวลทำให้ลืม ลืมที่จะ control สัดส่วนภาพให้มันได้ตามเดิมด้วยนะครับ บางทีย่อไปแล้วภาพสูงขึ้น บางทีย่อไปแล้วขยายไปแล้วภาพอ้วนขึ้นแบบนี้ ซึ่งพอมารวมกันเป็นภาพสุดท้าย ภาพก็จะเกิดความไม่สมบูรณ์อยู่ดี ต้องระวังเรื่องการย่อขยายภาพแล้วผิดสัดส่วนครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ต่อไปเรื่องของการควบคุมโทนสีครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการคอนทราสต์ การขัดแย้งกันอย่างชัดเจน หรือไม่เป็นการความกลมกลืนแบบนี้ ทุกอย่างทำได้หมดครับ เพียงแต่ว่าเมื่อดูแล้วต้องต้องสื่ออารมณ์ภาพ ต้องสื่อ เรื่องของภาพรวมของภาพให้ได้มา ให้มันตรงใจกับที่ผู้เข้าแข่งขัน ผู้เข้าประกวดได้ได้วางแผนไว้นะครับ ต่อไปครับ อันนี้สำคัญมากๆ เช่นเดียวกัน นะครับ ก็คือเรื่องของ การตัดภาพหรือการครอปภาพ การไดคัดภาพที่จะนำมาเรียงร้อยให้เป็นภาพใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นต้องพยายามทำให้เกิดความเรียบเนียนให้เกิดความกลมกลืนทำให้เกิดความเป็นธรรมชาติมากที่สุด ภาพถึงจะสมบูรณ์ ต่อไปนี้สำคัญสำคัญไม่แพ้กับสิ่งที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการใส่ตัวอักษรหรือใส่ข้อความลงไปในภาพ ลักษณะของการจะเอาตัวอักษรลงไปใส่ในภาพ เมื่อใส่ลงไปแล้วต้องมั่นใจว่าตัวอักษรกับภาพเป็นเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นเรื่องราวเดียวกัน สื่ออารมณ์เหมือนกันนะครับ เอ่อไม่ใช่แค่เอาตัวหนังสือไปวางวางให้มีข้อความครบแล้วก็จบ แบบนี้ก็ไม่สมบูรณ์อยู่ดี สุดท้ายนี้นะครับ เอ่อขอให้ทุกคนที่เข้าร่วมประกวดในกิจกรรมการออกแบบภาพโปสเตอร์ดิจิทัล เพื่อประชาสัมพันธ์กิจการยุวกาชาดไทย เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบ หนึ่งร้อยสาม ปียุวกาชาดไทย ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกัน เราจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกัน เราจะก้าวไปข้างหน้าไปด้วยกัน อย่างมีประสิทธิภาพ มีศักยภาพ สวัสดีครับ
จบลงไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รับความรู้กันอย่างเต็มเปี่ยมเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบเพื่อรับเกียรติบัตรกันด้วยนะคะ โดยมีเงื่อนไขว่าสมาชิกยุวกาชาดนั้น จะต้องทำให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจึงจะได้รับเกียรติบัตรค่ะ ซึ่งครูตั๊กมั่นใจอย่างมากเลยนะคะว่าสมาชิกยุวกาชาดที่ตั้งใจรับชมวิดีโอเนี่ยจะต้องได้รับเกียรติบัตรอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกิจกรรมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่งนะครับ กิจกรรมการออกแบบโปสเตอร์เพื่อการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมที่สองนะครับ กิจกรรมการเรียนรู้เรื่องหลักการการออกแบบนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับครูเบ้นอยากจะฝากให้สมาชิกยุวกาชาดทุกคนนะครับ ร่วมกันส่งผลงานทำแบบประเมินท้ายกิจกรรม และทำแบบประเมินการจัดกิจกรรม โดยครูเบนนะครับจะทิ้ง คิว อาร์ Code นะครับไว้ที่ท้ายวิดีโอนี้นะครับ และในวันนี้นะครับครูเบนและครูตั๊กนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในปีหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ